สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านขนมไทยที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดอยุธยาได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นร้านขนมที่ได้รางวัลมิชลินไกด์บิบกรูมองปีล่าสุดครับ วันนี้จะมาดูเบื้องหลังเบื้องลึกว่ากว่าจะมาเป็นขนมของร้านหม้อแกงแม่ยายไม่ได้ง่ายนะครับ เรามากันที่ร้านขนมหม้อแกงแม่ยายสาขาแรก จากวงเวียนเจดีย์วัดสามปลื้มมุ่งหน้ามาทางตลาดน้ำอยุธยาขับมาประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงตลาดน้ำอยุธยานะครับ มีที่จอดรถเลี้ยวเข้าไปจอดได้หลายคันเลยครับ ที่นี่เป็นสาขาแรกนะครับ จริงๆแล้วก็เริ่มจากร้านเล็กๆ ขายขนมหม้อแกงแป้งนะครับ ซึ่งเป็นสูตรโบราณนะ ใครเคยกินจะรู้ว่าหม้อแกงแบบนี้มันต่างจากหม้อแกงแบบสมัยนิยมในปัจจุบันนะครับ เป็นขนมหม้อแกงที่เราจะได้กินตามงานวัดงานบุญนะครับ แต่ที่นี่เขาจะพัฒนารูปแบบให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โดยนำมาใส่ถ้วยตราไก่นะครับทำให้ขายดีมาก ขายดีแบบถล่มทลายนะครับ เมื่อก่อนก็มีขนมหม้อแกงอย่างเดียว ต่อมาก็มีขนมอื่นๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้มีเกือบร้อยเมนูที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ได้ชิมกันนะครับ แล้วจากร้านเล็กๆก็ค่อยขยับขยายโตขึ้นมาเรื่อยๆ มีครัวกลางที่เป็นเหมือนอุตสาหกรรมย่อมๆเลยนะครับ มากี่ปีเราก็จะได้เห็นการพัฒนาของร้านนี้ทุกๆ ครั้งเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาอยุธยาเนี่ยก็ต้องมาซื้อขนมหม้อแกงและขนมไทยไปฝากกันแล้วครับ รวมถึงถ้าอยากมานั่งกินขนมไทยอร่อยๆที่นี่ก็สามารถมานั่งกินที่ร้านได้ ราคาขนมไม่แพงนะครับ สี่สิบห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เป็นคาเฟ่ขนมไทยที่เขาจัดมุมที่นั่งสวยๆเอาไว้ให้มาถ่ายรูปกันครับ มีเครื่องดื่มชากาแฟไว้บริการ ใครจะนั่งกินที่ร้านก็ให้แจ้งกับน้องพนักงานได้เลยนะครับว่าจะเอาขนมอะไร เดี๋ยวเขาจะตักใส่ถ้วยสวยๆมาเสิร์ฟให้นะครับ จุดเด่นของขนมที่ร้านหม้อแกงแม่ยายคือเน้นความเป็นรสชาติดั้งเดิมแบบต้นตำรับ ใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพนะครับ ใบเตยแท้ กะทิคั้นสดทุกวันนะครับ ไข่สดใหม่วันต่อวัน แล้วก็ขนมของร้านเนี่ยเขาทำขายวันต่อวันไม่มีเหลือ นี่คือคุณภาพที่ทำให้ร้านขนมหม้อแกงแม่ยายได้รางวัลมิชลินนะครับ และแน่นอนขนมที่ขายดีที่สุดก็ต้องเป็นขนมหม้อแกงนั่นเองครับ วันนี้คุณเมย์เจ้าของร้านผู้ก่อตั้งแบรนด์ขนมหม้อแกงแม่ยาย จะพาเราไปดูขั้นตอนการทำหม้อแกงสูตรแม่ยายนะครับ ในนี้จะมีส่วนผสมของแป้ง ไข่ กะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ถั่วหรือเผือกนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็กวนด้วยไฟอ่อนๆ เพิ่มหัวกะทิลงไปนะครับ เพิ่มความหอมมันเข้มข้น แล้วก็นำมาหยอดใส่ถ้วยตราไก่ นับไม่ถ้วนเลยว่ามีกี่ใบนะครับ แต่รู้ว่าเยอะมากๆครับ ถ้วยนี้ก็ต้องสั่งจากโรงงานทำพิเศษนะครับ ผลิตมาให้ขายหม้อแกงแม่ยายโดยเฉพาะนะฮะ เอามาเรียงใส่ถาดแล้วก็ตักขนมหม้อแกงหยอดลงไปในถ้วยทีละถ้วยจนเต็มแบบนี้นะครับ ทีนี้ระหว่างดูเขาหยอดเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าหม้อแกงแบบนี้ต่างกับหม้อแกงทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เทียบกับหม้อแกงเมืองเพชรนะครับเขาจะไม่ได้กวนแป้ง ส่วนผสมหลักๆก็เหมือนกันคือกะทิไข่แป้งน้ำตาล แล้วก็จะใส่เผือกใส่ถั่วลงไปนะครับ แล้วก็เทใส่ถาดอบเลยออกมาก็จะเป็นเหมือนคัสตาร์ดนุ่มๆ อร่อยเหมือนกัน แต่อร่อยไปคนละแบบนะครับ อันนี้คือแบบโบราณนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยตามบ้านงานเขาจะใส่ถ่านสุมข้างล่าง แล้วก็ปิดฝาเอาถ่านวางไว้ข้างบน เป็นไฟล่างไฟบนนะครับ เป็นเตาอบโบราณ ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นหม้อแกงเหมือนกันแต่ว่า texture คนละอย่างครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วก็จะได้ขนมหม้อแกงสีสวยหน้าเนียนเงางาม สีน้ำตาลเข้มสวยเท่ากันทุกถ้วย กลิ่นหอมน่าลิ้มลองมากๆครับ วางให้คลายร้อนแล้วก็นำไปเสิร์ฟหน้าร้านพร้อมขาย ท็อปปิ้งด้วยฝอยทอง หรือว่าแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นแค่หอมเจียวนะครับ ซึ่งทางร้านจะเจียวเองด้วยครับ ขนมหม้อแกงถ้วยละ หกสิบ บาทครับ เป็นหม้อแกงแป้งแบบนี้เนื้อแน่นกว่าหม้อแกงที่เราคุ้นเคยกัน body ของเนื้อขนมจะมีมากกว่า มีความหอมหวานมันจากกะทิสดแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับหน้าของขนมที่สีเข้มๆเนี่ยหอมน้ำตาลออกกลิ่นคาราเมลนิดๆนี่คือเอกลักษณ์ความอร่อยของหม้อแกงแม่ยายแหละครับกินหมดแล้วถ้วยอย่าทิ้งนะครับเอากลับบ้านไปด้วยพร้อมฝาเอาไปใส่น้ำพริกได้หรือใครจะซื้อเป็นของฝากก็เหมาะนะครับเขาจะใส่ถุงกระดาษลายสวยๆให้แบบนี้เลยนอกจากหม้อแกงแล้วเนี่ยอยากแนะนำขนมอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นขนมโบราณที่หากินได้ยากแล้วนั่นก็คือเปียกข้าวฟ่างนะครับที่มีให้กินที่นี่เหมือนกันนี่คือหน้าตาของข้าวฟ่างครับคือธัญพืชโบราณในวงหญ้าครับมีลักษณะเป็นเมล็ดกลมเล็กอุดมไปด้วยสารอาหารเช่นโปรตีนไฟเบอร์วิตามินและแร่ธาตุสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับทำโจ๊กก็ได้หุงเป็นข้าวก็ได้ครับหรือว่าเอาไปทำแป้งขนมปังก็ได้ก็จะได้แป้งแบบกลูเตนฟรีนะครับถ้าเอามาทำขนมแบบไทยๆง่ายๆเลยก็เอามาต้มใส่น้ำใบเตยใส่น้ำตาลนะครับทำเหมือนข้าวเหนียวเปียกสาคูเปียกอะครับแล้วเวลากินก็จะราดด้วยหัวกะทิแบบนี้แหละครับถ้วยละห้าสิบบาทอยากให้ลองกินนะเหมือนเรากินข้าวเหนียวเปียกนะครับแต่เนื้อมันจะเนียนละเอียดกว่ามีความหอมของใบเตยและก็ความหวานอ่อนๆตัดรสเค็มมันของหัวกะทิแค่นี้ง่ายๆเลยครับต่อมาก็จะเป็นขนมถั่วแปบครับก็มีแต่ขนมโบราณทั้งนั้นเลยนะครับถั่วแปบเนี่ยเด็กสมัยนี้ผมว่าไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะครับเป็นขนมไทยที่ดูเรียบง่ายความอร่อยจะอยู่ที่แป้งเหนียวนุ่มคล้ายโมจินะครับแล้วก็เอามาคลุกกับถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งทำให้มีลักษณะเหมือนถั่วแปบซึ่งก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเวลากินเนี่ยจะโรยด้วยมะพร้าวฝอยน้ำตาลเกลืองาดำบดแค่นี้แหละครับอร่อยมากตัวแป้งจะจืดๆเลยครับความหวานอยู่ที่เราจะโรยน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะครับทั้งสังขยานะฮะอันนี้ขายดีมากเลยนะข้าวเหนียวมูนใหม่สดโปะด้วยสังขยาเนียนนุ่มหวานพอดีนะครับแล้วก็มีหน้าปลาแห้งแล้วก็มีหน้ากุ้งกระฉีกใส่กระทงมาให้สวยๆแบบนี้ราคาสี่สิบบาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวตัดหน้านวลมีเผือกด้วยครับตอนเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยนะฮะมันจะมีรสขนมพ่วงข้างที่ขายกับแมลงทอดนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดให้เอาสองอย่างนี้มารวมกันแต่นั่นแหละครับซื้อขนมเนี่ยกินทุกวันครับแล้วก็จะมีข้าวเหนียวถั่วดำนะครับขนมไทยที่เราคุ้นเคยกันตอนเด็กๆทั้งนั้นเลยแหละครับแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำเปียกลำไยราดน้ำกะทินะครับมีเนื้อลำไยสดแล้วเนี่ยคือกลิ่นหอมลำไยมากปลากริมไข่เต่าก็มีนะครับเส้นๆนี้คือปลากริมจะหวานหน่อยหอมน้ำตาลมะพร้าวส่วนกลมๆนี่คือไข่เต่าจะออกมันๆเค็มๆเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแยกกันอยู่นะครับแต่พอไปๆมาๆมารวมกันแล้วอร่อยก็เลยคู่กันมาตลอดแล้วก็นี่เป็นบัวลอยไข่เต่าครับลูกบัวลอยเขาจะใส่ไส้ถั่วกวนแล้วก็ราดด้วยกะทิโรยงานะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับขนมโคกะทิแต่คนละไส้กันนะครับขนมโคกะทิจะเป็นไส้กระฉีกแล้วก็มีบัวลอยธรรมดาจะเป็นแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันเขาก็มีนะฮะแล้วก็มีขนมฟักทองขนมกล้วยราคาสี่สิบบาทครับที่นี่เขาจะเน้นปริมาณกล้วยและฟักทองเยอะหน่อยชูความหวานของวัตถุดิบนะครับแป้งจะน้อยแล้วก็มีขนมมันหน้ากะทิอันนี้หากินยากอีกแล้วครับอร่อยครับเป็นมันสำปะหลังนึ่งข้างล่างหวานๆหนึบๆข้างบนเป็นกะทิเหมือนกะทิตะโก้ครับจะออกมันๆเค็มๆแล้วก็มีเปียกปูนกะทิสดนะครับที่นี่เขาจะบีบเป็นดอกๆใช้ใบเตยแท้หอมมากโรยงาราดกะทิสดลงไปแล้วก็มีขนมชั้นใบเตยนะครับขนมชั้นที่นี่ก็ขายดีมากเลยเป็นเมนูที่ได้มิชลินมาแล้วนะครับความเหนียวนุ่มหนึบหอมใบเตยกับความหวานอ่อนๆต้องมาลองครับขนมชั้นนี่ the best มากแล้วก็มีครองแครงมะพร้าวอ่อนครับตัวครองแครงสีสวยไม่แน่ใจว่าเป็นเผือกหรือมันม่วงนะครับแต่ว่าตัวหนึบลื่นไหลดีมากครับมีวุ้นกะทิใบเตยครับขนมต้มที่นี่ก็ปั้นกันสดๆถ้าพูดถึงขนมแบบโบราณจริงๆเนี่ยขนมต้มนี่มาก่อนใครเลยนะครับลูกเล็กๆพอดีคำแล้วก็มีขนมเทียนสลัดงาคลุกงาขาวงาดำห่อด้วยใบตองสดนะครับแล้วก็มีขนมเทียนแก้วครับมีข้าวต้มมัดถ้าใส่จานเนี่ยจะแกะมาให้แบบนี้นะฮะมีตะโก้เผือก แล้วก็นี่คือขนมข้าวโปงรู้จักกันไหมครับเป็นขนมโบราณเลยนะเป็นแป้งข้าวเหนียวสมัยก่อนเขาจะใช้ข้าวเหนียวนึ่งตำจนเป็นแป้งเหมือนโมจิเลยนะครับแล้วก็มีสอดไส้ถั่วไส้งานะครับเอาไปต้มแล้วก็คลุกงาอีกทีหนึ่งเป็นขนมของทางภาคอีสานวันนี้ขนมเยอะมากเลยครับมีขนมพระพายฝอยทองเม็ดขนุนนะครับขนมใส่ไส้ไฮโซขนมตาลขนมขุยหนูเยอะจริงครับอาจจะบอกได้ไม่หมดนะฮะแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยไฮไลท์อันนี้เป็นไอติมปลาแห้งนะครับเมนูสุด create ของเขาไอติมกะทิสดนะครับมีข้าวเหนียวมูนแล้วก็โรยปลาแห้งไอเดียดีมากเลยนะครับแล้วก็รสชาติเข้ากันสุดๆต้องมาลองครับร้านขนมหม้อแกงแม่ยายเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงจนถึง หนึ่งทุ่มใครมาอยุธยาอย่าลืมแวะมานะครับรับรองประทับใจมาแล้วต้องมาอีกแน่นอนนะครับพิกัดและรายละเอียดแปะให้ใต้คอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ